สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนนะพี่น้องเด้อ เฒ่าแม่กำลังตัดผักซีบ่แม่
ผักซี ฝนสิมา
ผักซีผักหอมป้อพี่น้องเอ้ย แบบว่าไว้เฮ็ดแนวหั่นเด้ ท้องฟ้าก็แบบว่าเริ่มสีแดงๆ เนาะ เขาเจ้าว่าฝนสิตกว่าซั่น เฒ่าแม่ก็เลยรีบเข้ามา
ผัดได้บ่แก่ อัน ผัดบ่แก่พร้อมกันพี่น้อง จักแก่แนวใดอันนี้
บ่แม่นดอกแม่ แบบว่าโต สิฮ้องว่าแนวใดซะ
โตออกก่อนแล้วแก่ก่อนบ่
โตออกก่อนแล้วก็แก่ก่อน ออกนำหลังก็แก่นำหลังพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิมา บัดนี้เฮือนบุญก็เสียงถึงๆ อยู่แล้วนี่ เฮาเมือมา อันเมือแล้ว ไปโมงบุญมาแล้ว เฮาสูบนะ ว้าย หากะมาที่เท้าว่าซั่น โอ้ย เฒ่าเอ้ยว่า อันบ่มีไผอยู่ในอีแม่มันนี่ก็ว่า ก็เลย
ซุมเฮาว่าผูกควายไว้ แล้วบ่มีไผเบิ่งควายนำลาว
มานี่เลย อันน้องชายน่ะเมืออยู่แล้ว บักบอยกับอันหมอมีน่ะเมืออยู่แล้ว น้องชายน่ะพี่น้องเอ้ย เมือซอยงานน่ะ ของแม่สาวแพงน่ะเป็นเอื้อยเฮา ลูกป้าเนาะแม่ ลูกหลานกันน่ะพี่น้อง
เมื่อแต่เช้าๆ พุ้น
เมือแต่ 7 โมงเขาน่ะ
ผัดผูกควายไว้ เฮาผัดบ่ไหวผู้เดียวพี่น้อง
บัดนี้เฮาน่ะผูกควายไว้ ก็เลยอยู่
บ่ผูกผัด โอ้ย
แต่ว่าป้ามาว่า อ้าย เฒ่าหากะมาติ โอ้ย เฮ้ย เองกะยากว่ะ ควาย แต่ว่าบ่าวบอยกับบ่าวมีน่ะ มันเมือแต่เช้าอยู่แล้ว ซอยงานน่ะ ของอันพี่น้องเฮาเนาะพี่น้องเนาะ คือเฮาเรียกอันเอื้อบูนั่นแหละ อันนี้ก็เอื้อยของเอื้อบูเนาะ ของแม่ใหญ่เงิงน่ะ เอื้อยของแม่ใหญ่เงิง แม่ใหญ่เขียว พี่น้องจะมีสามคน ในฐานะเขาเป็นลูกเอื้อย เฮาก็ฮ้องเขาเจ้า เอ้ย เขาเจ้าเป็นลูกเอื้อย เฮาก็ต้องฮ้องแม่เขาน่ะป้าเนาะแม่ แม่เขาเอื้อบูน่ะป้า บัดนี้เอื้อบูก็เลยเป็นเอื้อยเฮา บ่แม่นเอื้อยคิงๆ พี่น้อง ลูกเอื้อยลูกน้อง จังว่า ทำไมแม่น้องเทนกับยายเงิง ทำไมแม่น้องเทนยังไม่แก่เลย ยายเงิงแก่แล้ว โอ้ย ลูกเอื้อยลูกน้องพี่น้องเอ้ย กับแม่ยายเงิงนะ <coughs> เพิ่นเป็นคนดูคนหมั่นได้ แม่สาวแพงนะ ปลูกผักปลูกหญ้าคืออีแม่นี่แหละ เพิ่นนะ ได้ยินว่าฝนสิตกแล้วว่า มา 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 ว่าซั่น คันฝนตกแล้วมันสิบ่แก่บ่แม่ หรือแนวใด
มันหากจะเอาตัวมันหัก
เอาตัวมันหักออก แม่ยายเงิงว่าให้เอามีดตัด ตัดเอาเด้อล่ะวะ
ยามปลูกเฮาก็สิบ่ได้ซื้อพี่น้อง
ผักซี ผักซีลาวจ้า
เอาในของตัวเอง
คันค่ำมาแล้วพี่น้องเอ้ย จักอิหยังเนาะ ผู้ยัวๆ ยัวๆ อยู่ไก่เฮาน่ะ
สารวนคนขวย
สารวนคนขวย เฮาสิได้ แม่เอ้ย พาไปอั่นป่นเด้อ เฮาจะไปหาซื้อขนมมาใส่บาตรมื้ออื่น พี่น้องเอ้ย เฮ็ดบุญมื้อนี้ตักบาตรมื้ออื่นก็สิเมือตักบาตรหยาดน้ำให้ เฮ็ดให้มันฮอดมันเถิงเนาะ ตักบาตรหยาดน้ำนำเพิ่น สนิทกันแล้วซุมเฮาน่ะกับลาว ตะกี้ลาวเพิ่นมีโทรทัศน์ขาวดำ มาเบิ่งเฮือนลาวแล้วโทรทัศน์ก็ได้ พี่น้องเอ้ย หอมปลาแดกเป็นห่วยๆ แม่ต้มปลาป่น
ไปๆ โอ้ อย่าน้ำบก
ปลาตัวผักเสริม
ผักจักผักอิหยังสารพัดแต่ผักพี่น้อง
ผักสวนรวมพี่น้องเอ้ย
มาเฮ็ดกินก่อนพี่น้อง โอ้ย
ขนาดก็แก่แล้ว หมากพริกกำลังงามพี่น้องจ๋า
ซื้อหมากพริกดิบสองถุงซอยอีเอิญ
ไผมาขายหมากพริกนะ อีเอิญเฮานี้ <coughs> เออ ซอยเข้าไป อู้ เป็ดไก่พี่น้องเอ้ย โอ้ย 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 คันค่ำมา มันให้เดี๋ยวเป็ดไก่ก็ได้ รอก่อนนะลูกๆ ให้ยายทำกับข้าวก่อนค่ะ มาดูพี่น้อง โอ้ย ตาลาย ไก่นะ คันขายเป็นโลก็บ่ได้ เพราะมันยังโตน้อยอยู่หั้นนะ มืดใช่ไหม ป่นปลาพี่น้องเอ๋ย
มืดฝน
มืดพ้นเนาะ นี่เก็บได้เรียบร้อยแล้ว
มืดฝนพี่น้อง
ทงเท่าไรแม่นี่นะ
ตรงหา
ป้าตัวคือมาลาย
เก้าบาท
คือมาลายใช่ไหม มีจักทงกันนะ
นี่หาหกทงอยู่แล้ว
จะซอยซองทง ซอยร้านสาวซื้อหมักผิกพี่น้องเอ้ย น้องเอิญ อันมื้อนี้ก็มีคนมาขายเขียดซอยแน่10,000 เออซอยไป10,000อันนี้อีกร้านสาวมาขายพริกซอยแน่ยาอันแม่เท้าซอยลูกซอยหลาน แต่จริงหมักพริกเขาก็มีนะแม่ในสวน อาจจะซอยลูกซอยหลานพี่น้องเอ้ย เอาแม่เฮา
ขายให้ยา
ขายให้ยาโอ้ย
บ่มีผู้ไปขายให้ยากันนะ
ซื้อกันไปซอยกันไป ป่นปลายังแม่
ป่นปลาคอปลาเค็ง
ป่นปลาพี่น้องเอ๋ย ขอโทษขออภัยนะผู้บ่กินปลากินกบเด้อพี่น้องเอ๋ยแต่ว่ากับข้าวเฮาน่ะ อาหารบ้านนาเฮาเนาะก็คือกบเขียด ปูปลาหมังหอยหน่อไม้ตำบักหุ่ง กันว่าอาหารหรูหราก็ บ่มีดอกหมูก็ทำแม่เพิ่นบ่กินเนาะ บ่ค่อยมักปานใด กินแล้วกระเพาะขึ้น
บ่มักดอกพี่น้องหมูน่ะ บ่แม่นหยังดอกกินแล้วก็บ่เป็นแบบว่าบ่แล้ว
บ่แล้วกินบ่แล้วหมายถึงว่ากินแล้วมันหิวอีก
เออมัน
กินแล้วมันหิวอีกน่ะ
อ่า
แปลว่าไม่แล้วเนาะยายเนาะ ยายพูดไทยน่ารักน่ารักกว่าซั่น
เออ
เว้าไทยด้วยแม่
โอ้ยเว้างมไปนี่แหละพี่น้องเว้าไทยก็ได้ ของบ่เคยเนาะ
เว้างมว่าซั่นหัว
เว้างมไปนี่แหละจักสิถึกบ่ถึก จักสิคือบ่คือ ผู้ไทยบ้านเฮาผัดผู้ไทยปีเลอปีเลอ
ใช่เคยละ
ผู้ไทยเคยหลา
ผู้ไทยน้อยปังบัดกัน
อืม
กัน ผู้ไทยบักดานะกัน
อืม
ผู้ไทยบักซินน่ะพี่เลอพี่เล
ปีเลอ
ได้สิเลอ ได้อีเลอบ่โอ้ย ตัวพี่น้องเอ้ย มันแก่อันนี้แม่คือยังเขียวๆอยู่นี่นะผสมได้นี่เนาะ
เออแก่
ยามนี้ก็เอาไว้เฮ็ดแนว ปีหน้าเฮาบ่ต้องซื้อเด้พันธุ์มันนี่
บ่ได้ซื้อในมันนี่พี่น้อง
บ่เคยซื้อพันธุ์มัน มีแต่เอาเก็บไว้เฮ็ดแนว
หอมป้อมมาก็ได้ถุงบักใหญ่ ก็สิไว้ยายเอื้อยน้อง ลูกหลานไผก็สั่งหลายคนอยู่
อ้าว
หอมน้อยเอาไว้เผื่อ
อ้าว
หลายคนสั่ง อ้าว หว่านแล้วก็แบ่งกันไปหว่าน
อื
หอมน้อยนี่มันสิหอม มันสิหอมกว่าหอมใหญ่ได้พี่น้อง กินก็แซ่บ หอมก็หอม หอมใหญ่นี่มันสิบ่หอม กินก็บ่แซ่บ หากแต่ว่าปลูกนี่ก็ใหญ่ไว ได้กินไว หอมใหญ่นะ แล้วแต่ผู้มักเนาะ
ใส่น้ำปลาแดกลงไป
น้ำต้มพี่น้อง
น้ำต้มฮ้อนๆ ฝีมือเฒ่าแม่แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ๋ย
แซ่บ แซ่บเป็นแซ่บ
แป้งนัวใส่แล้ว
ยัง
อ้าว แป้งนัวยังบ่ทันได้ใส่อยู่พี่น้องเอ้ย แบบบ้านๆ เฮือครัวเฮาก็บ่ได้ซ้อนะ
บ่ได้ยากนะพี่น้อง เฮ็ดเรื่องเฮ็ดกินนี่
แป้งนัวลงหน่อยหนึ่งคุณแม่เอ้ย
ทันสมัยโลด
นิดเดียวพอค่ะคุณแม่ โอ้ย แซ่บโพดโพพี่น้องจ๋า
แซ่บแซ่บ
ลาเลยพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี ไปแล้วจ้า
ใส่เกลือ